สวัสดีครับที่นี่ร้านหมวกกันน็อค AUTO2SPEED นะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับสิ่งที่ทุกท่านรอคอย นี่เลยครับ Gundam มาแล้วนะครับสำหรับคนที่รอ Gundam นะครับ นี่ Gundam ตัวเป็นๆนะครับกำลังจะบินขึ้นแล้วครับผม เมื่อกี้ล้อเล่นวันนี้นี่เลย bilmola Gundam ที่ทุกท่านรอคอยนะครับมาถึงและที่ร้านแล้ว นี่พาดูของหน่อยว่าเยอะแค่ไหนเต็มร้านเลยอยู่ทั่วทั้งร้านเลยนะครับ ตรงนั้นก็มีตรงนู้นก็มีนี่ฝั่งนี้อีกนะครับนี่ เข้าไปเลย
จะไปดูมันก่อน วันนี้วันพฤหัสเราจะ
นี่แบบว่าไม่มีทางเดินกันเลยนะครับมี เต็มเลยสำหรับท่านที่สั่งจองนะครับสามารถมารับของที่หน้าร้านได้เลยสำหรับ50ท่านแรกเรามีเป็นของสมน้ำหน้าคุณเล็กๆน้อยๆนะครับผม
สมนาคุณ
อ๋อสัมมนาคุณนะครับสำหรับ50ท่านแรกเท่านั้นนะครับที่เข้ามาที่ร้าน เดี๋ยวเราจะพามาชมตัวเป็นๆกันเลยเราจะมาเปิดกล่องกันเลยสดๆร้อนๆสำหรับนี่เลยสียอดฮิต นี่ ดูกล่องกันก่อน นี่นะครับ Replicon RX 782 Gundam นี่ดูนี่ นักสะสมมีครบเลย มาเปิดกล่องกันดู ถุงผ้าไม่ใช่สีดำธรรมดาแบบปกตินี่ถุงผ้า สกรีนมาเรียบร้อยเป็นรูปหน้า Gundam นะครับ แกะกันเลยสดๆ แนมนี่ ยังรอ เดี๋ยวหมุนให้ดู นี่นะครับนี่คือหมวก Gundam ที่ทุกคนรอคอยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ มีแว่นด้านในด้วยนี่ตัวสไลด์อยู่นี้ นี่ ดูนวมด้านใน สายรัดเป็นดีดีลิงนะครับ มี Emergency ด้วยรุ่นนี้ ต่อไปสีแดงนะครับ นี่ แดง นี่หน้าตาของกล่องของสีแดง Replicon MS นี่ซาคุนะครับ เปิดขึ้นมานี่ถุงผ้า สีดำแดง นี่มีเหมือนกันลายนี้ สวยงามนะครับ แกะออกมาเลย แสดงนี่สีแดงเป็นสีเงานะครับนี่ให้ดูรอบๆ ดูนวมด้านในเหมือนกันเป็นดีดีลิงเป็น Emergency เหมือนกันนะครับมีแว่นดำ ต่อไป สีม่วง ดอมนะครับนี่ กล่องด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ นี่ ถุงผ้านี่ให้ดูถุงผ้าสีม่วงแจ่มว้าวสวยงาม เปิดออกมา นี่สีม่วงนะครับ สีนี้จะเป็นสีด้าน นะ มีแว่นเหมือนกัน สายรัด CD ring Emergency เหมือนกันอ้าวอันนี้หลุดแล้ว <laughs> ใส่ได้ใส่ได้ ภายในกล่องจะมีหนึ่งสิ่ง จะมีป้ายแท็กให้นะครับบอกว่าผลิตเพียง 2,400 ใบเท่านั้น ที่ลูกค้าได้ไปจะเป็น limited ภายใน 2,400 ใบนี้ ก็จะมีสติกเกอร์ Bilmola แถมไปให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สั่งจองไว้นะครับสามารถมารับสินค้าได้ที่หน้าร้าน สำหรับ 50 ท่านแรกเรามีของรางวัลพิเศษให้ด้วยนะครับเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากทางร้านนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกมารับหน้าร้านก็รอจัดส่งให้เลยสำหรับคนที่ผิดหวังอาจต้องการรอหลุดจองติดตามที่หน้า Facebook ในวันที่ 10 มิถุนายนนะครับตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ